ตั้งแต่เราเจอโควิดมาหลายปีนะคะ พฤติกรรมผู้บริโภคในการอยู่อาศัยการเลือกซื้อบ้านก็น่าจะเปลี่ยนไปค่ะพี่เจีย
ช่วงแรกๆที่มีโควิดเข้ามาคนเริ่มไม่ค่อยอยากจะอยู่บ้านแนวสูงหรือคอนโดมิเนียมเพราะว่ามีความรู้สึกว่าใช้ส่วนกลางร่วมกันไป
อึดอัด
หาแนวบ้านแนวราบบ้านเดี่ยวอะไรต่างๆมากกว่านะครับทีนี้มาดูในรายละเอียดกันเพราะว่ามีข้อมูลการวิจัยจากทางธนาคารไทยพาณิชย์นะครับศูนย์วิจัยเศรษฐกิจและธุรกิจ EIC ของธนาคารไทยพาณิชย์เขาสำรวจการซื้อที่อยู่อาศัยของปีนี้ 2565 บ้านแบบไหนตรงใจผู้บริโภคคุณผู้ชมลองนึกตามไปดูว่าถ้าจะซื้อบ้านตอนนี้คิดว่าอยากได้บ้านแบบไหนไปพร้อมๆกันก็ได้นะครับตามข้อมูลการวิจัยของธนาคารไทยพาณิชย์ก็บอกว่าตลาดที่อยู่อาศัยเนี่ยเจอแรงผลกระทบจากโควิด -19 มาหลายด้านทั้งความต้องการก็ชะลอตัวลง
ค่ะ
พฤติกรรมผู้บริโภคก็เปลี่ยนแปลงไป ผลสำรวจที่ออกมามีหลายอย่างน่าสนใจยกตัวอย่างครับอย่างเช่นความต้องการที่อยู่อาศัยชะลอตัวลงอย่างเห็นได้ชัดเจนโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มที่รายได้เขากระทบเต็มๆนะครับ มีผลกระทบถึงขนาดว่าเลื่อนหรือว่าชะลอการซื้อที่อยู่อาศัยออกไป 2-3 ปี หรืออาจจะมีการลดงบประมาณที่จะซื้อที่อยู่อาศัยลงเพราะว่าชัดเจนครับรายได้ลดลงและที่สำคัญมากๆก็คือวงเงินกู้ที่ไปขอจากธนาคารถ้าไม่ถูกรีเจ็คถ้าโชคดีได้เงินมาวงเงินกู้มันก็น้อยลงกว่าเดิมนั่นข้อแรกครับข้อต่อมาก็คือว่าตลาดที่อยู่อาศัยตามต่างจังหวัดเนี่ยถือว่าชะลอตัวลงเพราะว่าเรียลดีมาหรือความต้องการจริงๆในพื้นที่ก็มีผลกระทบฟื้นตัวกลับมาช้ามากนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ยังรวมถึงการซื้อเพื่อเป็นที่อยู่อาศัยหลังที่2ของคนที่ ถ้าอยู่กรุงเทพแล้วอยากจะซื้อที่อยู่อาศัยหลังที่2ไปเพื่อการเกษียณขอคิดก่อนเพราะว่าสถานการณ์ไม่น่าไว้วางใจ นอกจากนี้ตลาดต่างชาติก็เช่นเดียวกันฟื้นตัวช้ามากนะครับเชียงใหม่อาจจะเป็นจังหวัดที่ได้รับความสนใจมากที่สุดในการซื้อที่อยู่อาศัยแต่ต้องยอมรับว่าสถานการณ์ต่างๆไม่ได้เหมือนเดิมนี่เป็นแค่3ข้อแรกแต่ยังมีอีกหลายข้อที่น่าสนใจนะครับคุณอยู่
ใช่ พูดถึงตลาดต่างชาติเนี่ยคุณผู้ชมนึกถึงคนจีนเลยที่ชอบมาซื้อคอนโดมิเนียมที่กรุงเทพมหานครเยอะนะคะ คนรัสเซีย คนสิงคโปร์ แล้วก็คนอังกฤษ แต่ว่าเจอเหตุการณ์เนี่ยโควิดเข้าไป แล้วก็สงครามรัสเซียยูเครนด้วยก็เลยทำให้ตลาดต่างชาติเนี่ยชะลอตัวไปด้วยนะคะ รวมไปถึงยังมีพฤติกรรมอื่นๆที่น่าสนใจ คนส่วนใหญ่ตอนนี้ค่ะ สนใจมาอยู่แนวราบมากขึ้น อย่างที่เมื่อกี้นำเสนอไปพูดคุยกันนะคะ เพราะว่าสามารถที่จะตอบโจทย์ในยุค New Normal ได้มากขึ้น คนอยากจะมีบริเวณ อยากจะอยู่ในสวน อยากจะอยู่ outdoor มากขึ้นนะคะ ถ้าเกิดว่าอยู่ในคอนโดเนี่ยอาจจะอึดอัด ก็เลยอยากมีพื้นที่ใช้สอยส่วนตัวที่กว้างขวาง รวมไปถึงเทรนด์ที่ 5 นะคะ ก็คือคนส่วนใหญ่สนใจซื้อบ้าน ราคาไม่เกิน 3 ล้าน จากข้อจำกัดของกำลังซื้อตอนนี้ที่ยังอ่อนแออยู่ ก็เลยเป็นระดับราคาที่อาจจะเข้าถึงแนวราบประเภทบ้านเดี่ยวบ้านแฝดได้ค่อนข้างยาก ตรงนี้ก็เลยเป็นโอกาสของตลาดทาวน์เฮาส์แล้วก็คอนโดนะคะ รวมไปถึงสถานการณ์ปัจจุบันที่กำลังซื้อยังคงเปราะบางอยู่ ก็เลยส่งผลทำให้คนสนใจที่อยู่อาศัย มือสองค่อนข้างมากค่ะ เพราะว่าราคาถูกกว่าโครงการใหม่ๆ แล้วก็ยังต้องการทำเลที่สะดวกอยู่ เช่นใกล้ที่ทำงานใกล้ออฟฟิศใกล้โรงเรียนนะคะ ถ้าเกิดว่าไปซื้อมือหนึ่งก็อาจจะแพงเกินไป
ใช่ครับ
ยอมซื้อมือสองก็ได้ แต่ขอทำเลดีๆหน่อยค่ะ
รวมไปจนถึงมาตรการของภาครัฐนะครับการมีส่วนช่วยเยอะมากนะครับอย่าง LTV หรือว่าอัตราส่วนสินเชื่อต่อราคาที่อยู่อาศัยที่ตอนนี้ทำให้กู้ได้ 100% แล้วนะครับการต่ออายุมาตรการเรื่องค่าธรรมเนียมการโอนค่าจดจำนองในราคาอสังหาริมทรัพย์ที่ไม่เกิน3ล้านบาทการจัดโปรโมชั่นต่างๆทั้งหมดนี้มีผลชัดเจนต่อเรื่องของการตัดสินใจที่จะซื้อที่อยู่อาศัยสำหรับคนที่ยังมีกำลังซื้ออยู่นะครับเมื่อกี้ข้อมูลบอกว่าบ้านมือสองหันมาได้รับความสนใจมากขึ้นเพราะว่ากำลังซื้อของคนลดน้อยลงกว่าเดิมเรามาขยายความกันต่อครับเรื่องตลาดที่อยู่อาศัยมือสอง จากข้อมูลของธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับโดยศูนย์ข้อมูลอสังหาริมทรัพย์บอกชัดเจนเลยว่าตลาดบ้านมือสองมีสัญญาณบวกได้อย่างชัดเจนไตรมาสแรกของปีนี้
ใช่
2565 เติบโตสูงมากนะครับบ้านมือสองเติบโตถึงร้อยละ 61.5 เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า แล้วแต่ละปีนะครับบ้านมือสองที่ประกาศขายในตลาดเฉลี่ยแล้วเนี่ยจะอยู่ตัวเลขประมาณสัก 500,000 หน่วยมูลค่าจะประมาณ 1.5 ล้านล้านบาทด้วยกันครับอันนี้คือคำนวณจากว่าบ้านเฉลี่ยแล้วราคาบ้านหลังละ3ล้านบาทนะครับราคาบ้านมือสองที่เป็นที่นิยมมากที่สุดก็คือไม่เกิน1,500,000
อืม
บาทจะมีสัดส่วนถึงร้อยละ 85 ของทั้งหมดนะครับส่วนราคาที่ขยับขึ้นไป 1,500,000 บาทถึง2ล้านบาทจะมีสัดส่วนประมาณร้อยละ 65 นะครับความนิยมบ้านมือสองมันก็สะท้อนให้เห็นนะครับว่าไม่มี supply หรือว่าตัวปริมาณบ้านในระดับราคาและทำเลราคาและทำเลนะครับที่คนต้องการถ้าจะพัฒนาโครงการใหม่ๆส่วนใหญ่บ้านก็จะนู่นครับ3ล้านบาทขึ้นไปแล้วทำเลมันก็จะห่างไกลจากตัวเมืองผมว่าประเด็นเรื่องทำเลเนี่ยสำคัญเพราะว่าถ้าได้บ้านราคาที่ไม่แพงมากแต่ว่า
อืม ใช่
ออกไปอยู่นอกเมืองอันนั้นเป็นโจทย์ที่หลายๆคนก็คงต้องยอมรับในสภาพแบบนี้แต่ว่าในขณะเดียวกันก็ไม่มีใครอยากขับรถไกลๆเพราะว่าตอนนี้ การจราจรก็ติดขัดและราคาน้ำมันแพงมากแพงมากบ้านมือสองก็เลยอาจจะเข้ามาตอบโจทย์ตรงนี้ได้
แพง ใช่ ใช่ คือสุดท้ายเนี่ยลูกค้าก็อยากจะได้บ้านที่ราคาย่อมเยาราคาถูกแล้วก็ทำเลดีด้วย
ใช่ครับ
อันนี้ก็อาจจะเป็นโจทย์สำคัญให้นักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์รายอื่นๆนะคะที่ทำคอนโดเนี่ยว่าเอ๊ะเราจะทำยังไง
อืม
ให้ราคาโอเค แล้วก็มีพื้นที่ใช้สอยที่คนจะสามารถมาเดินแล้วก็หย่อนใจได้ด้วยนะคะ
ครับ
ถ้าไปดูตัวเลขประกาศขายตามเว็บไซต์รายใหญ่ 9 รายเฉลี่ย 150,000 หน่วย แล้วก็มีการคาดการณ์ว่าบ้านมือสองไม่มีในระบบหรือชาวบ้านบอกขายกันเองค่ะพี่เจีย
อืมครับ
ประมาณ 100,000 หน่วย คาดว่ามีการยอดโอนกรรมสิทธิ์จากการซื้อขายจริงเฉลี่ยอยู่ที่ 200,000 ถึง 250,000 หน่วยต่อปี มูลค่า 350,000 ถึง 400,000 ล้านบาทต่อปี ตรงนี้ถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงนะคะ เมื่อเทียบกับการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ทั้งระบบ 900,000 ล้านบาทต่อปี ไปดูข้อมูลการสำรวจข้อมูลทรัพย์สินรอการขายหรือว่า NPA ทั้งบ้านทั้งคอนโดมิเนียมแล้วก็อสังหาริมทรัพย์อื่นๆของธนาคารพาณิชย์ทั้งหมด10แห่งนะคะพบว่าณวันที่31มีนาคมที่ผ่านมามีทรัพย์สินรอการขายสุทธิมูลค่า 132,580 ล้านบาทเพิ่มขึ้นจากไตรมาสที่ผ่านมาร้อยละ 3.97 ถ้าไปดูว่าธนาคารไหนที่มีมูลค่าทรัพย์สินรอการขายมากที่สุด3อันดับแรกนะคะ
ครับ
ไล่เรียงมาตั้งแต่ธนาคารกสิกรไทยนะคะมีทั้งหมด 42,000 ล้านบาทกรุงไทย 41,000 ล้านบาทและไทยพาณิชย์ 18,000 ล้านบาทค่ะ
ตลาดบ้านมือสองที่บอกว่าสัญญาณไปได้ดีมันก็จะทำให้บรรดาผู้ประกอบการไม่ว่าจะเป็นแบงก์หรือว่าคนที่อยู่ในธุรกิจแวดวงนี้ต้องพยายามหาแคมเปญมาเพื่อกระตุ้นกำลังซื้อเพราะเห็นชัดเจนแล้วนะครับว่าไตรมาสแรกบ้านมือสองไปได้ดีมาดูกันว่าแต่ละรายคนที่มีทรัพย์อยู่ในมือเขาเตรียมมาตรการต่างๆออกมายังไงบ้างอย่างบริษัทแรกคือบริษัทบริหารสินทรัพย์กรุงเทพพาณิชย์จำกัดมหาชนหรือว่าแบมนะครับแบมเนี่ยบอกว่าตลาดขายทรัพย์รอการขายก็คือบ้านมือสองด้วยนี่แหละครับที่ถูกยึดมาแล้วเอามาขายใหม่ ค่อนข้างคึกคักนะครับทำให้ยอดขาย NPA หรือว่าทรัพย์สินรอการขายของในส่วนของแบมเนี่ยขยับดีขึ้นกว่าเดิมถึง20%จากยอดสินทรัพย์รอการขายที่ตัวแบมมีอยู่ประมาณ 60,000 ล้านบาทแล้วยอดโอนก็ถือว่าสูงเช่นเดียวกันนะครับถ้าดูไตรมาสแรกแล้วก็ไตรมาส2ยังเชื่ออยู่ว่าน่าจะยังมีโอกาสที่จะขายทรัพย์ได้อย่างต่อเนื่อง แล้วทรัพย์ที่เขามีอยู่หมายถึงตัว NPA ตัวบ้านอสังหาที่แบมมีอยู่เนี่ยเป็นการขายในต้นทุนเก่านะครับเพื่อที่จะระบายสต็อกที่มีอยู่เยอะปรากฏว่าผู้ซื้อมีทั้งรายย่อยคือซื้อมาเพื่อปรับปรุงแล้วอยากจะอยู่จริงๆอันนี้จะเริ่มเห็นมีทั้งคนที่เป็นซื้อหน้าใหม่เลือกทรัพย์ที่มีทำเลมีศักยภาพบางส่วนก็เอาไปปรับปรุงตกแต่งแล้วขายต่อแล้วกลุ่มนี้เริ่มมีเยอะมากขึ้น เข้ามาซื้อเนี่ยมีทั้งซื้อบ้านเดี่ยวมีทั้งทาวน์เฮาส์คอนโดมิเนียมจะมาลักษณะแบบเหมาซื้อ5ห้อง10ห้องเอาไป renovate ปล่อยเช่าบ้างขายต่อบ้าง แล้วทางแบมบอกว่าซื้อจากแบมเนี่ยเหมือนราคาขายส่งครับเพราะว่ามีการผ่อนด้วย6เดือน9เดือนนานที่สุด12เดือนแล้วคาดว่าแนวโน้มของ
ค่ะ
NPA ทั้งปีนี้จะกระตุ้นด้วยกำลังซื้อของผู้บริโภคมีทั้งผู้ซื้อรายย่อยและผู้ประกอบการที่เอาไปพัฒนาแล้วไปขายต่อภาพรวมของบ้านมือสองในมุมของแบมบอกว่าน่าจะดีครับและน่าจะคึกคักกว่าปีก่อนหน้า สิ่งที่เป็นปัจจัยหนุนทำให้ตลาดบ้านมือสองน่าจะคึกคักต่อเนื่องด้วยก็คือราคาที่ดินที่มีแนวโน้มปรับสูงขึ้นและตัวเลขเงินเฟ้อที่คาดว่าจะสูงขึ้นอัตราเงินดอกเบี้ยเงินฝากยังต่ำมาก มันทำให้การลงทุนในอสังหาริมทรัพย์บ้านมือสองเนี่ย ดูมีเสน่ห์มากขึ้นกว่าเดิมที่สำคัญก็คือลงทุนกับบ้านมือสองได้เปรียบเพราะว่าต้นทุนรับเหมาสูงขึ้นผู้รับเหมาหยุดงานไปเยอะครับเมื่อกี้ที่เรารายงานกันไปว่าปิดกิจการไปเยอะเพราะฉะนั้นบ้านมือสองในมุมของแบมยังมองว่าปีนี้ถือว่าน่าสนใจอาจจะเป็นปีที่เติบโตได้อีกเยอะเลยทีเดียว
ค่ะ ค่ะเยอะเหมือนกันนะคนที่ซื้อคอนโดเก่าๆหรือว่าบ้านเก่าๆมา
เยอะ
renovate ใหม่แล้วก็เดี๋ยวนี้เขาไปเปิดแบบตามอินเทอร์เน็ตเอานะคะคุณผู้ชมแล้วก็มา
ครับ
renovate เองซื้อของแต่งบ้านเองก็เยอะเหมือนกันส่วนบริษัท EIA Holding ประเทศไทยจำกัดนะคะหนึ่งใน นายหน้าอสังหาริมทรัพย์ในประเทศไทยก็ระบุว่าบ้านมือสองก็เริ่มมีสัญญาณที่ดีค่ะจากสถานการณ์โควิดที่ดีขึ้นมีการเปิดประเทศต่างชาติเดินทางเข้ามาดูทรัพย์ในประเทศไทยมากขึ้นนะคะบ้านมือสองที่ขายได้ราคา10ล้านบาทขึ้นไปทางบ้านแนวราบและคอนโดมิเนียมเพราะว่ามีกำลังซื้อแท้จริงส่วนระดับราคาต่ำกว่า7ล้านบาทก็ยังมีปัญหาสถาบันการเงินเข้มการปล่อยสินเชื่อโดยทรัพย์มือสองทั้งระบบรอการขายมีเกือบ 300,000 หน่วยมูลค่า1ล้านล้านบาทค่ะขณะที่การซื้อเพื่อลงทุนนะคะทั้งคนไทยและต่างชาติส่วนใหญ่ก็ยังเน้นทำเลใจกลางเมืองพอรัฐบาลเปิดประเทศเต็มรูปแบบแรงหนุนมาจากการซื้อต่างชาติมากขึ้นก็มีการมองนะคะว่าไตรมาสที่3ของปีนี้ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์แล้วก็เศรษฐกิจเริ่มฟื้นตัวก็มีความเคลื่อนไหวตลาดต่างชาติจากสิงคโปร์ค่ะที่เตรียมนำที่อยู่อาศัยเข้ามาขายในประเทศไทยซึ่งบริษัทเองก็ได้นำทรัพย์ออกขายยังประเทศสิงคโปร์ด้วยเช่นกันค่ะ
มาดูธนาคารอาคารสงเคราะห์กันบ้างธอส.นะครับมีโปรโมชั่นออกมาโปรแรงว่ากันว่าลดครึ่งหนึ่งเลยนะครับ50%เลยตัวธอส.เองเขาก็มีทรัพย์รอการขายอยู่เหมือนกันนะครับบ้านมือ2ธอส.ทั่วประเทศ666รายการบอกว่าเดี๋ยวเอามาจัดโปรโมชั่นให้ส่วนลดคือ50%นะครับงาน 6.6.6 Mid Year Sale ประมูลบ้านมือ2ธอส.ออนไลน์จะจัดนะครับวันที่6มิถุนายนก็คือวันพรุ่งนี้แล้วนะครับคุณผู้ชมเที่ยงถึงบ่ายโมงนะมีทุกอย่างครับบ้านเดี่ยวบ้านแฝดทาวน์เฮาส์คอนโดอาคารพาณิชย์ที่ดินเปล่าถ้าคุณผู้ชมสนใจนะครับเปิดประมูลทางแอปพลิเคชัน GHB GH Bank Smart NPA นะครับรายการที่น่าสนใจมีมากมายครับลองไปเลือกดูกันว่า ทาวน์เฮาส์ก็มีคอนโดมิเนียมก็มีนะครับมีทั้งที่แบบห่างจากรถไฟฟ้าสายสีเขียวไม่กี่นาทีก็มีเช่นเดียวกันและจัดโปรโมชั่นทั้งทีก็คนซื้อสามารถผ่อนชำระอัตราดอกเบี้ย 0% ต่อปีได้นานสูงสุดถึง 24 เดือนเลยทีเดียวครับ
ค่ะก็เอาใจช่วยผู้ประกอบการอสังหาริมทรัพย์นะคะผ่านไปแล้ว5เดือนเต็มๆยังเหลืออีกหลายเดือนปีนี้
ใช่ใช่
นะคะอาจจะสัญญาณดีขึ้นก็ได้
หวังว่าจะเป็นแบบนั้นนะครับสถานการณ์ต่างๆก็น่าจะค่อยๆผ่อนคลายลงไปได้และการปรับตัวของบรรดาผู้ประกอบการยักษ์ใหญ่เราก็เห็นแล้วเขาทำยังไงบ้างบ้านมือสองก็เป็นอีกทางหนึ่งที่เติบโตมองในมุมของคนที่มีกำลังซื้อก็อาจจะเป็นจังหวะในการลงทุนเพื่อการเก็งกำไรหรือเป็นการลงทุนระยะยาวเก็บค่าเช่าเลือกวิธีการที่เหมาะสมกับตัวคุณผู้ชมเองก็แล้วกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะคะที่ติดตามรายการ Business Watch ค่ะอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 เพื่อไม่พลาดการติดตามรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจค่ะ